ทำไมคนถึงนิยมฉีดโบท็อกกันนะคะโบท็อกหรือ botulinum toxin เนี่ยก็มีใช้กันมานานมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็หลายๆคนไม่รู้ว่าตัวโบท็อกเนี่ยนอกจากช่วยลดริ้วรอยเนี่ยยังสามารถช่วยลดการทำงานของกล้ามเนื้อได้หลายส่วนด้วยเนาะอย่างเช่น1กรามก็จะมีคนที่ปัญหาเรื่องหน้าไม่เรียวเนาะกรามกล้ามเนื้อตรงนี้ทำงานเยอะทำให้หน้าเราดูแมนหรือว่าหน้าเราดูเป็นเหลี่ยมออกไปก็สามารถทำได้นะคะหรือว่าบางคนอยากได้น่องเรียวเนาะแบบสาวเกาหลีใส่ส้นสูงแล้วดูแบบไม่เป็นก้อนอย่างเงี้ยก็เป็นจุดที่ฉีดได้เหมือนกันนะคะอันที่2ก็คือการ lifting เนาะ lifting ตามกรอบหน้าอย่างเงี้ยค่ะตัวโบท็อกเนี่ยก็จะไปช่วยกระตุ้นตัวเซลล์ที่ชื่อไฟโบบาสเนาะทำให้เขาทำงานได้ดีขึ้นนะคะเขาก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูกระชับขึ้นจะทำให้กรอบหน้าเราดูคมชัดขึ้นนะคะก็อันต่อมาก็จะเป็นการลดเหงื่อลดกลิ่นที่รักแร้นะคะหลายคนมีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวเนาะเหงื่อเยอะมีกลิ่นเต่าอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยลดการทำงานของตัวต่อมเหงื่อต่อมกลิ่นนะคะก็ฉีด1ครั้งเนี่ยอยู่ได้นานประมาณ 5-6 เดือนเลยนะคะไม่ต้องฉีดบ่อยนอกจากเก็บริ้วรอยเนาะอย่างเช่นตีนกา หน้าผากหว่างคิ้วแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเก็บพวกริ้วรอยบริเวณตรงขอบเนาะแถวแถวคอได้ด้วยนะคะตรงอย่างเช่นบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตรงนี้มันทำงานเยอะมันดึงมันรั้งเยอะมันจะทำให้หน้าเราหนึ่งดูไม่เรียวอันที่สองคือทำให้เราดูคอสั้นโบท็อกก็สามารถแบบคลายกล้ามเนื้อแถวๆนี้ทำให้คอเราดูยาวขึ้นทำให้เราดูแบบเป็นคอระหงดูแบบสง่าดูสวยอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะประโยชน์ของตัว botulinum toxin เนี่ยก็มีหลายอย่างเลยแล้วก็ขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนถ้าเกิดใครมีความกังวลด้านไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้หมอก็จะเลือกทั้งตัวขนาดยาเนาะว่าควรใช้เท่าไหร่กี่ unit แล้วก็ควรฉีดกี่เดือนครั้งนะคะถึงจะเหมาะสมกับคนไข้คนนั้นค่ะ